ของเขาเยอะมาก
ไม่ฉีดสายตา
วิ่งปืนกันเป็นเซน โรงเรียนสารพัดช่างอะนะ เอาไว้ของเหล่น
เราสีแดง
พ่อข้าเห็นไหม เห็นไหม ทำกินได้ทุกอย่าง
เอาสีแดง
อะไรจักบาทครับ
ครับ สีนี่
อะไรจักบาท
อันละ30ครับ
มันคืออย่างอ่ะ
ดาวตกครับผม
ฮะ
เอาดาวตกครับ
ดาวตกมันเป็นแบบไหน
เดี๋ยวนี่มันในถุงพี่ เอาแนะนำก่อน
ดาวตกมันเป็นแบบไหน
ยิ่งเงินฟ้าเลยไหมครับ
ยิง สวยๆไหมเก็บภาพไปไหม
สวยอย่าง
นี่เลยกระเป๋าคนว่างงามกระดอน
เดินแล้วขาตึงหมดแล้วเห็นไหมแม่อะไรนิ้วล็อก ปวดเอวก็หายนะแม่ แต่น้ำมันว่านนะพี่สมุนไพรนะครับตรงนี้ ปวดไม่เมื่อยมาทาฟรีพี่ ทายังพี่ เดี๋ยวผมทาให้นะครับ
เออพอดีกันว่ะ ห่วยไม่กินดูหลาย
ขามันตึงแม่นิ้วมันล็อกนะครับข้อมือมันตึง ตอนนี้
เสื้อผ้าขายกัน ที่ยังวะ โอ้น่ารักจัง
น้ำเปล่า10 บาทครับผม
<laughs> โอ้ ที่อย่างเนี่ย เดี๋ยวจะ
จะทำหรือจะยอม
น้ำหอม20
60 บาท
ร่วมจันทร์วันเพ็ญ
พี่บิวตี้
ที่อย่าง
น่ากินเฟรนช์ฟรายป่ะ
โอ้
เนื้อเฝ้า
ค่ะ
เอาธรรมดาครับ
เอาแบบที่ว่ากินแล้วอ้วน อ้วนหลายเก่า
อันจะบาทครับ
เอาถ้วยเล็กนะคะ
ครับ
40จ้ะ เอาผงอะไรคะ
เราเรือเดี๋ยวเรือ
เรือมีแค่วันนี้ค่ะ
จบแค่มื้อนี้
จ้ะ
ไปไหวเขาก็
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ว่าได้เขาไปไหว
บทจะแม่ตัวนี้คือตอนเก้าอะไรนี่
ก็เป็นเรือไฟจากอำเภอเรณูนคร มีแบบดวงไฟว่า ออกมาเป็นยังไง แล้วก็มี แต่ละจุดนั้น เรียกว่าอะไรอย่างไรนะครับ เอาขอให้แสงขึ้นมาอีกมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วนะแต่ว่ายังไม่เต็มที่เท่าที่ควรคือสายลมแรงนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เรือไฟจากเรณูนคร เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเรนู เมืองอุทัยนะครับเป็นกำลังใจให้ เรนูนครในความยาว 71 เมตรนะครับ71
นี่ไงคนเราก็เริ่ม
เมตร
คืออันนี้เขาจุดด้วยไฟอะไรไฟฟ้าเหรอ ไม่รู้อะ ตะเกียงตะเกียง ตะเกียงยังไง
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงทุ่มนะครับใกล้
ตะเกียงเผาอะนะ บ้าแล้วเขาจุดยังไงอะ
ทุ่ม ลำสุดท้าย จากอำเภอท่าพนมนะครับยังไงแล้วก็รอชมเรือไฟลำสุดท้ายจากอำเภอท่าพนมนะครับ
ฉันไลฟ์สดดีกว่า ตะเกียงตะเกียง เกียงเขา
โตเลยบอลมึงอ่ะให้เต็มโต ไปเห็นปลายด้วยนะ
ครับผมก็ต้องขอขอบใจมากๆน้ำใจของหลานสาวนะ แล้วแม่ คือผู้ให้ลูกหลาน นะแม่รักมากวันนี้ต้องกลับแม่หาแม่แม่ดังมาต้าแม่ไม่ได้มาด้วย ไม่ต้องไป ห่วงใยลูกหลาน นะ